ส่วนไอ้เรื่องนี้ก็ฝากฝากด้วยนะครับผมสำหรับสะดุดรักใหญ่แฟนเช่า <laughs> เจ้าแม่งแฟนเช่าจริงๆว่ะ เออแต่แต่อาทิตย์นี้งดจริงๆอ่ะก็เลยไม่มีไม่มีอะไรเล่นผมก็เลยเอามุกนี้มาเล่นซะเลยเพราะว่าไปเจอเพราะว่าไปเจอคลิปไอ้นี่แหละไอ้คลิปไอ้นักข่าวเลยแหละเออก็เลยเอามาตัดเล่นซะหน่อย
แฟนเช่าครับแฟนเช่าไป
<laughs> คุณนั่ง นั่ง ไม่ไอเห็นเห็นเห็นที่ถ่ายลงไปในดิสไหมไอ้ที่นั่งไอ้ที่บอกว่านั่งทำอะไรอ่ะคือผมนั่งทำอะไรก็ไม่รู้สามชั่วโมงอ่ะ คือเมื่อกี้ผมนั่งพูดไปอ่ะหมามันก็มานอนฟังอยู่เนี่ยแหละจนมันลุกออกไปแสดงว่ามันเบื่อผมแล้วแหละหมา
ครับ
<chuckles>
<laughs> มันนั่งฟังผมจนมันลุกออกไปอ่ะมันนั่งมันมันนอนอยู่ข้างๆผมอ่ะ ก็รอดูตอนต่อไปว่าอาจารย์ไปเขียนเรื่องใหม่แล้วด้วยเนี่ย แฟนเช่าอ่ะ
อ้าวแล้วเรื่องเรื่องแฟนเช่านี่ ทิ้งแล้วอ่ะ
เรื่องแฟนเช่าตัดจบไปครับอาจารย์ขี้เกียจเขียนแล้วล้อเล่น
อาจารย์อี
อ้าว
ที อาร์ ปุ๊บอาจารย์พอแล้ว
อืม
ฮะ
อาจารย์ อี ที อาร์ พอเสร็จแล้วไป
เฮ้ยเขียนเรื่องต่อไปอาจารย์จะไปเขียนรักต้องห้ามแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย รักต้องห้ามกับพี่ไอพี่น้องทั้งเจ็ดโอ้โห มึงจะล่อน้องสาวหกคนเลยเหรออะไรเงี้ย
เฮ้ยแห้งแล้วน่ะ
<laughs>
แห้งแล้วน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ผมมโนไปเองนะมันยังไม่รู้มันยังไม่มีเรื่องราวอะไรมากมายหรอก
เฮ้ยถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นแบบที่พี่อิงพูดนี่แห้ง
แม่งกูแม่งกูแม่งเป็นเอ็ดเมะแล้วเนี่ยน้องสาว เฮ้ยหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าผมตบมืออะไรเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูเฮ้ย เฮ้ย
อืม
เฮ้ยเรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาย้ายไป <laughs> ย้ายไปที่เดิมกัน นี่ผมว่าแล้วคือผมนั่งคิดคือประมาณว่าผมนั่งคิดอยู่ว่าเอ้าไอ เล่มยี่สิบสาม เป็นจีซูรุแต่งชุดว่ายน้ำ เล่มยี่สิบสี่เป็นจูจีซูเอ่อเป็นมามิแต่งชุดว่ายน้ำลูกะต้องมาแล้วลูกะต้องมาแล้วเล่มยี่สิบห้ามาแล้วครับผมปกเล่มยี่สิบห้า เฮ้ย <laughs> เฮ้ยยังสวยอ่ะ วิแต่น่ารักจริงลูกะน่ารักจริง รักต้องห้ามกับน้องอ่าพี่น้องทั้งเจ็ด เออ เดี๋ยวนะ <laughs> ถ้ามึงได้น้องสาวหกคนทำไงวะ โคโดโมทาจิลูกๆของตระกูลชุนจิกะอืมผมก็ ไม่มันมีอันไหนนี่แหละที่แปลอะไรนะอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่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 อะไรเนี่ย รักโรแมนติกต้องห้ามของพี่น้องทั้งเจ็ดคน <laughs> เดี๋ยวนะ กูเท่าที่ดูนะ อ่าเนี่ยไอ้ที่โดนกอดคออยู่เนี่ยคนกลางเนี่ยน่าจะเป็นพระเอก ไอ้และไอ้คนที่ใส่หมวกนี่อะไรเนี่ยน้องชายหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือแบบถ้าแบบ
คนนั่งพื้นนี่
เออเดี๋ยวนะเท่าที่เท่าที่นับอ่าพระเอกคนหัวดำนั่งตรงกลางแล้วก็หัวเหลืองหัวหัวหัวส้มใช่ไหม ที่กอดคอพระเอกคนที่สอง คนที่สามคนที่สี่คนที่ห้าคนที่หกคนที่เจ็ดโหเจ็ดคนครบพอดีโหพระเอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องหกน้องน้องสาวหก โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋ออยากเห็นซูมิจังใส่ชุดว่ายน้ำมีมีแล้วมีแล้วจำได้ว่ามีแล้วจะไม่รู้เล่มไหน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใส่สินางเล่นลงเล่นน้ำทะเลทั้งชุดนักเรียนนั่นเลย อ๋อไม่มีนะซูมิจังไม่ได้มาด้วยไม่น่าจะได้เห็นน่าจะได้เห็นเออเออเล่ม เล่มต่อไปเล่มต่อไป นี่คุณย่าคุณย่าพระเอก <laughs> ย่าพระเอก <laughs> ไม่ง ไม่งได้ ครบเลยเนี่ยครบทีม <laughs> ย่าพระเอก คนต่อไปเออแต่ว่าอาจารย์ไปเขียนเรื่องใหม่ผมไม่อยากไม่ผมอาจารย์เขียนเลยครับผมไม่อยากอ่านแฟนเช่าแล้วผมอยากผมอยากอ่านเรื่องนี้ครับอาจารย์ <laughs> ผมผมไม่อ่านแล้วครับแฟนเช่าผมผมอยากเรื่องนี้แทนได้ไหมครับผมรักต้องห้ามของพี่น้องทั้งเจ็ดเนี่ย ชุนจิกะโนะคุโมโนะจิ อ่าลูกๆของตระกูลชุนจิ ลูกๆของตระกูลชุนจิ เออ อ่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นแนวไหนครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยคอมเมนต์ที่จะอ่านนะเธอเออช่างหัวมัน โนจิซุรุโนนิมิเตกะ โนฮิซุรุอินใน นี่มังงะ เดี๋ยวนะไม่มีจูซุรุในมังงะใหม่เหรอนี่ไงเนี่ยหัวส้มนี่ไง เดี๋ยวที่เอาภาพนี้มาทำไมวะเนี่ย เฮ้ย คอมเมนต์เอาภาพนี้มาทำไม ต้องการจะสื่ออะไร เฮ้ยดูเนี่ย ไหนทุกคนว่าไงทุกคนว่าไง
อ๋อมีลูกมีลูกกับน้องแต่งงานกับพี่
เออเจริญแล้ว
เรื่องนี้ มีลูกกับน้องแต่งงานกับพี่ เรื่องนี้สนุกนะ แต่งงานกับพี่
เจอแบบ เออแบบเออถ้าถ้าแบบเรื่องราวเรื่องนี้มันจะเป็นไงเอาเนี่ยมีพี่น้องมีน้องสาวเออน้องสาวพี่สาวหกคนอย่างเงี้ย เออพระเอกเราจะทำยังไงดีนะ
เก็บเรียบอะพี่
<laughs> จะสิฮะ
เก็บเรียบ
เออ เก็บเรียบเลยเหรอโอ้ว่าพระเอกก็มีแห้งไปข้างนึงแล้วแบบ มันจะทำอย่างเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงอาจารย์อาจารย์เลจิอาจารย์จะเขียนแนวนี้จริงเหรอครับ อ่า แต่ผมสงสัยว่าไอ้ที่งดไปนี่คืออาจารย์แกจะเขียนควบสองใช่ไหมไอ้ที่ไอ้มังงะ อ่าเรื่อง มังงะแฟนเช่างดไปอ่ะวันพุธอ่ะ เนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงมันจะสนุกขนาดไหนวะเนี่ยเรารอชมเลยเนี่ยผมแบบเออแฟนเช่าไปไกลๆซะ <laughs> ไป ไปเลยไปเลย เนี่ยรอดูเรื่องนี้เลยเนี่ย ไม่รู้มันจะออกมาแนวไหนเนี่ย